มีเพลงที่ร้องไม่ได้ไหม
เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่เลยเหรอ
ครับผม
ไอ้ยาอย่าเจอนะขอให้เจอเพลงที่ร้องได้จะดีไม่ดีไม่รู้ขอให้เจอที่ร้องได้ยังดีกว่า เพลงเหนื่อยไหมคนดี เหนื่อยไหม คนดี ที่พี่เป็นแฟนอันนี้ใช่ไหม
ครับผม
ร้องก็กูนึกไม่ออกว่าเพลงนี้ใครร้อง
เหนื่อยไหมคนดี
พี่ขอขอบคุณที่น้องมีใจ ก่อนนี้ถ้าพี่ผิดไป ต้องขออภัยใจ นาง ยิ้มเถิดคนดี วันนี้เริ่มมองเห็นทางจับมือลุกเดินเคียงข้างเราจะสร้างพรุ่งนี้ด้วยกัน
มินตราครับให้กำลังใจกันหน่อยเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไอ
เอออย่าเอิ้นอ้ายเถอะครับ
<laughs> เขาก็เลยมาพอกันค่ะ
อาครับครับผม
<laughs> เพิ่งได้มาเจอกันเพราะว่าก็ได้ฟัง ผลงานนะคะของไอายเขาอยู่นะคะก็แต่วันนี้ก็ เขาเรียกว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดคาดรอติดตามฟังเพลงต่อๆไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เชิญพี่เอฮะ
เพลงนี้มันเข้าทางเขาเนาะมันก็เลยไปแบบสบายๆฟังแบบไม่ได้ดูอึดอัดอะไร เพลงบางเพลงนะลูกเจอาร์เนี่ยอย่างที่บอกครับว่า วันนี้เห็นว่าเขาจะใช้เนื้อเสียงที่พยายามเนื้อเสียงมันจะออกมาพี่เออยากให้คงเอกลักษณ์แบบนี้ไว้ครับเพราะเพลงบางเพลงนะลูก อยากให้หนูประคองความแหบเอาไว้อย่างวันนี้ มันดีมากเลยมันดีเพราะว่าบางเพลงมันต้องการเนื้อเสียงของความชัดเจนเพื่อที่เวลาที่การเล่าเรื่องเนี่ยครับมันจะได้ไม่สะดุด ในวันนี้โดยการปล่อยลูกเล่นลูกอะไรครับของเขามันเหมือนผมมองว่ามันกำลังลงตัวนะฮะก็เลย สบายๆสำหรับเขาครับ
เชิญอาจารย์แม่ครับ
ก็ พอเสี่ยงเพลงได้เหนื่อยไหมคนดีก็เป็นไปตามคาดอยู่แล้วมันเป็นทางของเขาอยู่แล้วสบายอยู่แล้วแค่ว่าไม่ผิดพลาดก็ฉลุยแค่นั้นเองจ้ะ
โชคดี โชคดีที่ได้เพลงนี้แหละ ไม่ห่วงอะไรเลย ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยเพลงนี้สบายบือสะดือโบ
นี่
ขอบคุณครับ
มาถึงไรอันครับเชิญครับ
ก็ สบายบือสะดือโบ
โอ้ยไม่ใช่ของเขา ไอ้นี่ตอนเขาไม่อยู่ก็เอาของเขามาหลายอันเลย
ก็สุดยอดครับพี่ก็นั่งฟังแล้วก็เพลินกับทุกๆเพลงที่พี่ร้องก็อยากเป็นกำลังใจพี่ในทุกๆรอบครับถือว่าดี
ดี
ขอบคุณครับ
วันนี้เจ้าตัวมาด้วยเจ้าตัวมาด้วย
ที่มันดี
เล่นไปหลายเทปนะ
เล่นไปหลายเทปแล้ว
เอาดีก็ขอบคุณมากลูกที่เอามาใช้
อ่ะ โอเค